โหกัดยาก อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม SCP Containment Breach เหมือนเดิมนะคะ เที่ยวนี้ จะมารีวิวน้อง 914 ฟันเฟืองมรณะ ก็ไม่มรณะหรอกนะช่างเถอะ สตาร์ท จุดฟัน ฟันเฟืองหลายๆคนก็เรียกฟันเฟืองเปลี่ยนของเนาะ วันนี้เราก็มาแบบเกรียนๆเล็กน้อย อุ๊ย โลดิส กำพื้นที่เกือบเต็ม ช่างมันถ่ายได้เท่าไหนเอาเท่านั้น เอาละ มาแล้วล่ะ แล้วก็ ตามสเต็ปนะคะ God mode โอ้โห เรียบร้อย เวลาเจอของอันตรายเราจะได้ไม่ต้องกลัว เอาละเก็บของ รัวเป็น ชุดเลยเชียว
This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
หมดของเก็บเราก็ไปเลยว่ะ อันนี้คือ console command เนาะ ที่เขาเรียก เราก็จะเทเลทับบี้ เอ้ย ไม่ใช่ teleport เมื่อกี้พิมพ์ผิดจริงๆไปยัง 914 และเราก็มาเจอกับ จ๊ะเอ๋ น้องฟันเฟืองหูมืดจัง นี่ก็คงจะเป็น input วันนี้ในฟันเฟือง มองแล้วขนลุก เอาละ เราจะปรับให้เป็น ไฟล์ ไฟล์แปลว่าดีเนาะ มั้ง L ไฟล์ แล้วเราก็จะเอาของที่เราได้มา ที่เก็บมานั่นแหละ ใส่เข้าไป เอาแบต เอ้ย แต่มันอันตรายไปนะ เอากระดาษมา เอาละ เอากระดาษมา แล้วก็ หมวน โอ้โห ทำไมมีปัญหากับไอ้นี่จังเลย โอเค นี้เราก็จะกินรอกัน ออกมาแล้ว เราก็จะได้ นกกระดาษ โอริงามิด้วย เอามาทำอะไรได้เนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว เอาละ เราลองเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปดิ แบบเป็น Verify ดู เขาบอก Verify มันอันตรายมาก ช่างเหอะ เราก็โหมด โอ้โห เอาละ เสร็จแล้ว ปิด ตามสเต็ปกินรอ เสร็จ มา เอาละด้วยกันอู้ ปิกาจูนี่หว่า